พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และความซาบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่เป็น ดั่งน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงหัวใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดมา ข้าพระพุทธเจ้า หน่วยลูกเสือจิตอาสาโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ขอทำความดีถวายด้วยหัวใจ ภายใต้กิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เทิดไท้องค์ราชัน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา กิจกรรมสำหรับวันนี้พวกเราได้ออกมาให้บริการตัดผมให้กับชาวบ้านในชุมชน บึงนครอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของพวกเรา และให้บริการตัดผมแก่น้องๆนักเรียนในโรงเรียนบ้านห้วยไคร้โดยไม่คิดค่าบริการ มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาปฏิบัติให้เกิดผลที่ชัดเจนคือ 1. การมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดีเห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำเช่นงานอาสาสมัครงานบำเพ็ญประโยชน์งานสาธารณกุศลทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลูกเสือจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา